ภาษาบ้านนอกก็จะร้อยพี่น้องภาษาช่วยบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จะร้อยกับไส้ลีแปลว่ากินข้าวกับซี้นหมูพี่น้องใส่หมูนี่แหละโอ้บ้านเฮ็ดนางฟ้าพี่น้องพูนโอ้สาดแจ่วดีๆคักๆฮ่าของแซ่บของนัวพี่น้องอืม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 
สวัสดีพอกับบ่าวเป็ด Channel มื้อนี้พากินไส้ตันพี่น้องอ้ายมาลิ้นนำ
เออ
แจกกันเด้อ
อ่ะสบายดีพี่น้องบ่าวมืดยิ้ม Channel พี่น้องมากินข้าวนำน้องชายพี่น้องมื้อนี้อ่าก็เลยมาร่วมคลิปกับเพิ่นนี่มากินไส้ตันหมูพี่น้องหมูอันนี้งัวพี่น้องงัวกับหมูแซ่บๆโลดแล้วพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าปลูกมันนี่แหละปลูกมันแล้วก็ออกมาถ่ายคลิปกินข้าวพี่น้องอืมเบิ่งข้าวก่อนนะข้าวบ่ได้ใส่ติ๊บดอกเอากินแบบเปิ้นๆบ้านๆบ้านนอกเฮาพี่น้องมาโอ้ยฮ้อนๆเว้ยปลาตุกัดจังได๋บัดโอ้เอาของฮักของแซ่บโอ้มีผักป่นหญ้าได้พี่น้องอืมแซ่บนัวๆแล้วแหละโอ้โอ้นี่แจ่วขมพี่น้องแจ่วเพียอย่างดีอืมเห็นเพียก็เหียอยู่เก็บมาไปใส่แจ่วซะ <laughs> โอ้อืมงออืมทดแจ่วพี่น้อง อืม กัดกินซะเนาะมัน ปาดแล้วปาดจ้าพี่น้อง โอ้ อืม อืม โอ้ ให้กินแซ่บอ่ะ อืม ปั้นเขาลง อืม อืม โอ้ เอาไปเอา อืม โอ้ ปลาตัว หน่อยจุ่มๆพี่น้อง นี่แหละอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา ลมก็วิววิววิวพี่น้อง อืม เดี๋ยว อืม
อืม
อืม อืม โอ้หน่อยโปะโปะโปะ จะได้บาท อืม อืม โอ้ เหนียวไว้ใส่งวดเนี่ย ໂອ້ ຄັກຄັກຄັກ
ลองมีดแทงใส่
<laughs> ໄປແທງກັນດ້ວຍແທງໃສ່ໄດ້ນີ້ເອົ້າ
ปาดไปไปว่า ไปปาดคอกันเลยนะ
ໂອ້ຢາກໜຽວແນ່ພີ່ນ້ອງອືມອືມເຂົາສຽງຈີລໍພີ່ນ້ອງຈີລໍກາງເວັນຈີລໍຮ້ອງກາງເວັນພີ່ນ້ອງໂອ້ແຊບບໍ່
ครับ
ອືມ
น้องชายคือเป็นปากเห็นเว้าทักทาย เอฟ ซี หน่อยติ
ເອີ້ນ ເອີ້ນເຂົາມາກິນນຳນີ້ຮະພວກເຂົາຍ່າງໄປເລິກກິນເຂົ້າອຸ້ຍລະເອົ້າຄົນຍ່າງກາຍໄປເນາະເອີ້ນເຂົາກິນເຂົ້ານຳໂອ້
อืม
ว้ายໂອ້ອ້າຍຄັກໆເຢັນໆແຊບໆໂລດແລ້ວ
อืม
ห่วยกินผักสูเก่งไว้หมอโอ้น้องก็ได้เพียนี่ก็คักอีหลีไปเฮีย
เนาะเนาะ
เก็บเอาน้ำทางไปน้องเพียก็ได้มันใส่แจ่วซะเอาเบิกเอาผักลงจักหน่อย
อืมผักสู้พี่น้อง
สู่พี่น้องอันนี้
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นผักสู้เด้อพี่น้องห่วยเอิ้นนกกินข้าวบ่คือมาฮ้องแจกๆด้วยพี่น้อง <laughs>
<laughs>
นกก็บินผ่านก็ฮ้องอยากกินข้าวบ่อ่ะ
ผักบัวผมนะอู้สุดยอดเลยนะกินกับผักบัวเออ
โอ้ อืม โอ้เบิดแล้วขึ้นมาไอ้พี่น้องโอ้นี่แห้งคักโอ้เอาสบอ <laughs> กัดเลยก็แล้วได้เนี่ยพี่น้องเนาะโอ้โอ้อาตัวกุดอาคักคักคักโอ้เหมาะสำหรับ คนผู้อยากกินข้าวพี่น้อง ออกมาเทศเวียงใหม่ๆโอ้ยหิวหิวหิวเจอของแซ่บลงตลาดบ้านนี่เลยซื้อไว้พี่น้องซื้อแซ่ตู้ไว้นี่เพียเขาเฮียเห็นต่างเลยเก็บมาใส่แจ่วซะแซ่บอยู่
เสียงไก่ฮ้องพี่น้องโอ้จะไก่ผู้ใดแล้วฮ้องเด้ออยู่
อิหยังไก่บ่
ไก่ไก่
ห่วยไก่ฮ้องกลางเว็นกลางคืนก็สิบ่แม่นติเอาเด้ตัดแล้วเอาโอ้เสียแต่ขาดแนวนัวๆเนาะแนวป๊อกๆนะเบียร์เอาเบียร์จักป๋องลงเนี่ยโอ้ยว่าอย่าเว้าโลดเด้อโอ้ฮ้อนปุดๆพี่น้องอืมอืม
อืม
จัดการมึงตอนนี้ไงนี่โอ้อืมเจออีโต้พี่น้องอีโต้ใหญ่ ภาษาบ้านนอกก็ จะร้อยพี่น้องภาษาช่วย บ้านนอกบ้านหน้าเฮาก็ จะด้อยกับไส้ลีไปว่ากินข้าวกับสิ้นหมูพี่น้อง ใส่หมูนี่แหละ เออ จะปรุยนี่เจาะด้อย มามาจะด้อยจะด้อย จะด้อยกับบ่าวมืดยิ้ม Channel กับ น้องไส้บ่าวเป็ด Channel ไปเลยพี่น้อง
มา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 
เออ
โอ้เสียงจักจั่นก็ฮ้องพี่น้องโอ้
โอ้ยจักจันเดินซีพี่น้อง เอา โอ้บ้านเฮ็ดนางฟ้าพี่น้อง พูด โอ้ ลาดแก้วดีๆคักๆ ของแสบของนัวพี่น้อง อืม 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 มันตาแดงพี่น้อง มันหอด โอ้ เห็นแล้วอย่าลืมกดติดตาม หรือว่ากดแชร์ ให้สองสหายในเด้อพี่น้อง สหายมืดสหายเป็ด แบบมืดแบบเป็ดนั่นแหละ เป็ดก็ไปกลางคืนเห็นบนมันมืดไปโหลดเพิ่น เออเป็ดนี่ก็ได้ เป็ด Channel หรอก พิมพ์เป็นภาษาไทยพี่น้อง บ่าวเป็ด Channel Channel ภาษาอังกฤษบ่าวเป็ดภาษาไทยพี่น้อง คือซองกับเจ้าก็ เหมือนยิ้มภาษาไทยพี่น้อง Channel ภาษาอังกฤษพี่น้อง อ่า เห็นแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ ให้สองสหายเนี่ย ขอกำลังใจจากชาว Facebook หรือว่าชาว YouTube เฮาเนี่ยเด้อพี่น้อง อาศัยหมู่เพื่อนนี่แหละ เนาะ เอามาอู้ อืม เออสำหรับคลิปนี้ก็อย่าพอสำนีก่อนพี่น้องมันขับตอกเลยพี่น้องเบิ่งยังบักหลายๆเลย
อิ่มอิ่มพี่น้องอิ่ม โอ้ย
อิ่มก่อน
กินจนบ่เบิดพี่น้อง
โอ้
ใส่ตันหมูเพิ่นว่า
เออ ซื้อมาแสนปลาย แสนเจ็ดสิบพันกีบเงินกีบเล่าวเฮานี่พี่น้อง กินบ่เบิดสองคน อืมแจ่วก็บ่เบิด อิ่มหลาย เอาวันนี้ก็ขอฝาก ซ่องในเด้อพี่น้อง เริ่มต้นข้าพเจ้าก็คือซองมืดยิ้ม Channel นี่ก็น้องชายก็ บ่าวเป็ดยิ้ม Channel เนี่ย ยิ้มเลยอยู่นี่ <laughs> กันผู้ใดพิมพ์ขึ้นว่าบ่าวเป็ดอาจจะเห็นซองเพิ่นแต่อย่าลืมกดติดตามเพิ่นเนี่ยเด้อ กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้เพิ่นแหน่ ขอกำลังใจครับจากหมู่ทุกคนนี่แหละพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงนี้นี่ อ้าวขอขอบใจ